เออ เอา เว้ย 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 แม่นหยังล่ะ
โอ้ เบิ่งดูครับผม อุ้มใส่รถเลยครับพี่น้องครับ โอ้ ตัวน้อยหลาย โอ้ เบิ่งดูครับผม น้อยๆ ส่ำเฮี้ยงนี่แหละครับผม เป็นจั่งใดมื้อนี้มาแต่เช้า
มาแต่เช้า
เอาหยังมาครับผม
ครับ นี่สองตัวนี้ครับ
โอ้ สองตัวน้อยๆ นี่ติครับนี่
ครับ เล่น้อย เล่น้อยอยู่ข้างแม่
เล่น้อยอยู่ข้างแม่ อันนี้เป็นผู้ทั้งสอง
ผู้แม่
ผู้แม่ ผู้ส่ำนี่ราคาหลายปานใดครับ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่า นี่ครับพี่น้อง ราคา
แม่ 7,000 กว่า ห้องละ 700
โอ้ 7,700 นะครับเนาะ
ต่อรองกันได้จักอยู่ดอก ต่อรองกันได้อยู่
นี่นะครับ อันนี้เป็นผู้น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้เนาะ ผู้น้อย 7,700 ครับพี่น้องครับ ครับ กับอันนี้แม่สาวน้อย
ครับ 7,700
แม่สาวน้อยก็ 7,700 ครับผม กับนั่นเนี่ย อันนั้นเล่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ 6,700 ครับ
6,700 เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ บ่ บ่ครับ แยกแม่ละ
โอ้
แยกแม่แยกลูกแล้ว
โอ้ ตัวใดครับ 7,700 ตัวน้อยนี่เนาะ
6,700 ครับ
6,700 ครับ ตัวนี้ครับผม อุ้ย เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ อยู่ตลาดบ้านคำบงทุกวันพุธครับผม ฝากเบอร์เฮาไว้นำแน่ครับผม
065646 แล้วก็ 8504
อ๋อครับ แล้วก็มื้ออื่นวันพฤหัสเฮาไปทางใด
ศรีธาตุ
ศรีธาตุสามหมอเนาะครับเนาะ อุดรครับผม มื้อนี้อยู่บ้านคำบงครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องเขาเด้อ หาอยากได้นะครับ ผู้น้อยนี่ครับผม เบิ่งดูครับ เป็นตาซังเด้ครับนี่ 7,000 นะครับ 7,700 หรือจะเป็นแม่สาวน้อยครับ 7,700 คือกันครับ ส่ำนี้ครับ สนใจก็ยังโทรถามครับผม ไปครับ ยังเข้าไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ งัวก็หลายอยู่ครับ พี่น้องเฮากะ ช่วงนี้ฝนกำลังตกครับ มีฝนตกครับ ช่วงเช้าของวันที่ 26 ครับ กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม อีพ่อ สวัสดีพ่อ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ได้จังใดมา เป็นจังใดนี่ หลายไปใดนี่พ่อ
อันนี้ 12,000
12,000
แม่น แม่กับลูก
เป็นแม่ลูก โอ้ ราคา 12,000 ครับ
12,000
เดี๋ยว 12,000 ไปเบิ่งนำกันครับ
เออ มา
ลูกได้จักเดือนครับส่ำนี่
ลูกมันได้ ห่วย ทันได้พอเดือนอยู่
<laughs> ลูกบ่ทันได้พอเดือน
แม่น
โอ้ย ปานเฮี้ยงผาเนาะครับเนาะ
แม่น
ส่ำเฮี้ยงแหละครับนี่ครับ 12,000 ครับ กับตัวใดอีกครับนี่
อันนั้นก็โคมนั่น นั่น โอ้ ห้อง 29 29,000
โคมใหญ่ๆ เนี่ย
แม่น
ลูกแดงคือแดงคักแต่ลูกแดง
แดงคักเลย ตัวเมียอย่างดี
ลูกตัวเมีย ลูกของไผครับนี่
ลูกไอ้อันใดล่ะ คือเขาว่าบักใดล่ะ ลืมแล้ว
โอ้ย เบิ่งดูครับ ลูกแม่ครับนี่ครับ ราคา 22,000 เลยครับนี่ครับ ความสูง
ผู้ขายเพิ่นให้ 500 ไปลงกันผู้ได้
50 บวกได้ครับผม ลูกตัวแม่ครับผม นี่ครับผม อ่ะ ลูกด้วยลูก นี่ครับ
บ่
โครงสร้างดีครับผม
เพิ่นให้ 500 แล้วว่าจะ 11 บางหั่น
พ่อฝากเบอร์เฮาไว้เนี่ย
080
ครับผม
034 2563
โคมหมู่นี่เด้ครับนี่
โคมหมู่นี่ราคาเดียวกันละนี่ 17,500
อ๋อ อ๋อ ครับผม เบิ่งดูครับผม ผู้น้อยเฮาซ้ำนี่เท่าใดครับ
8,500 บักเทิกน้อย
8,500 ซ้ำนี่ 8,500 ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
ได้ไปจักโคมไป
บ่ ท่านปล่อยจักโคม บ่จะมาฮอด
เอา โชคๆ หมานๆ ครับผม เท่าใดอ้ายนี่ แม่สั้นดิดๆ นี่
นั่นๆ ถามเราก็ได้ครับ
โอ้
ว่าแล้วนะ
โอ้ เบิ่งดูครับผม 8,000 8,000 ต่อรองกันได้นิดหน่อย ครับ ไปครับ ย่างเบิ่งต่อครับ โอ้ แม่ แม่ดีครับผม คุณแม่เอาจังใดมามื้อนี้ อีแม่มาหลายปานใดตัวนี้
คู่นี้แม่ฮ้องมัน 37 แม่ลูก
อ๋อ คู่นี้ 37
แม่น ต่อรองได้
อ๋อ เป็นคู่เนี่ย
แม่น
โอ้ เป็นแม่สาวบ่นี่
แม่สาวเบิด
แม่สาวก็ถืกตัวละหมื่นกว่า
ถืกตัวละหมื่นกว่า
เบิ่งดูครับ แม่สาวงามๆ ครับผม นี่ดูครับผม สาวพ่อสิรีดนี่ครับ
จ้า
ความสูงก็ 134 35 นะครับ ตัวนี้ก็สูง 136 บวกคือกันครับผม โอ้ ครับผม เบิ่งดูครับผม <laughs> ฮ้อง 37
จ้า
ก็ยังคุยได้อยู่
จ้า ต่อรองได้
อ๋อ ครับ คุณแม่อยู่บ้านใด ฝากเบอร์เฮาไว้นำแหน่
อยู่บ้านลาดน้ำเพียง
ครับ
ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
ครับ
เบอร์โทร 083
ครับ
599 5653
คุณแม่หยัง
แม่พ่องค่ะ
แม่พ่อง เบิ่งดูครับ โอ้ย เป็นตาเอาครับนี่ครับผม งามพร้อม
ต่อรองได้หลายอยู่
ต่อรองก็ได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะ เนี่ยครับผม คู่ละ 37 ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็จั่งโทรหาคุณแม่พ่องครับนี่ครับ ต่อรองก็ได้หลายอยู่ว่าซั่น คุณแม่บอกเลยครับนี่ครับผม แม่สาวครบเครื่องครับ เครื่องดำ ปลายหูโบดนะครับ แข้งขาดีเลยล่ะครับพี่น้อง เอา ย่างต่อครับผม คุณพ่อสวัสดีพ่อ ว่าจังใด เอาหยังมา
เอางัวมาสองตัว
สองตัว ได้ไปจักตัวไป ขายจัก
ขายตัว
ขายตัวหนึ่งเท่าใดนี่พ่อซ้ำนี่
ตัวนี้ต่ำหมื่นอยู่หน่อยหนึ่ง
ต่ำหมื่นอยู่หน่อยหนึ่ง เอ้า
9,000 กว่า
โอ้ คือราคาคือว่าเป็นตาฟังแท้พ่อ
9,000 กว่าเด้
กว่าหลายปานใด กว่า บ่แม่นกว่าเก้าบ่ไหวเด้
บ่ บ่ฮอด 900 ซ้ำ เดี๋ยวนี้เสีย 8,700
อ๋อ ครับผม <laughs> มาเบิ่งดูพ่อ เป็นตาเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปนำแท้ เออ แม่สาวน้อยครับนี่ครับ
เออ สาวน้อย
8,000 กว่า 7 เนาะพ่อเนาะ
เออ 8,700
8,700 ครับ ราคาก็ยัง
ฮู้ใช่เด้
ฮู้ติพ่อแม่เพิ่นไปไสแยกละติ
เฟี้ยงแม่นั่นแยกมาจากคอกเขาพุ่นละมากับอ้ายก็อ้ายก็เลยไปแล้ว
โอ้ ครับ คุณพ่ออยู่บ้านใด
บ้านสำโรง
โอ้ ครับ เอามาตัวหนึ่ง เอามาสอง แต่ไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายตัวหนึ่งแล้ว
ครับ เอาพ่อมีเบอร์โทรบ่ หาพี่น้องเฮาอยากได้
062
ครับ
193
ครับผม
4934
อยู่ในคอกเฮาแบบนี้มีอีกบ่พ่อ
มีแม่ลูกเด้ มีแม่ลูก
อ๋อ มีแม่ลูกอยู่แม่นบ่ครับ
มีแม่ลูก
ราคาช่วงนี้เป็นจังไดพ่อ บอกพี่น้องเฮาดู ราคางัวควายช่วง
ราคางัวระยะนี้ปรากฏว่าบ่ขึ้นไปไส อยากมีลงจักหน่อยซ้ำ ถอยลงหน่อยแล้ว
ครับผม
แต่ก่อนเคยได้ขายหมื่นอยู่เด้
ส่ำนี้ละ ราคาหมื่นละติพ่อ แต่กี้เนาะ
ได้ยานหนึ่งได้หมื่นอยู่ ยานเงินหมื่นออกหั่นล่ะ
แต่ซุมื้อนี่ฝืดแม่นบ่พ่อ
ซุมื้อนี่ฝืดปานแก้ไม้ทั้งปลาย
โอ้ย ครับผม เอาจังซี่ล่ะครับผม พี่น้องเฮา
มันบ่ค่อยมีผู้อันมาซื้อแม่ ชาวบ้านบ่มาซื้อ มีตั้งแต่คนมาซื้อไปหาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังไป
พี่น้องเฮาบ่ซื้อไปเลี้ยง
บ่ขาย มีคนเลี้ยงงัว ก็เลยแยกเนาะ
หว่าง 60 นี่ได้บ่นี่พ่อ
บ่
60 ไปบ่ได้เลย
ให้ 70 80 แล้ว
โอ้ ส่ำนี้ก็ 70 80 แล้ว เอา พี่น้องสนใจยังโทรหาครับพ่อ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
ครับ ครับ
โชคๆ หมานๆ เด้อพ่อเด้อ เอา ไอ้ต่อเด้อพ่อ
ครับ ครับ
เอาอีพ่อครับผม <laughs> อีพ่อเห็นกล้องบ่ได้ ส่งย่านบ่เว้ย เอ้ย อีพ่อ ไอ้ถือป๋องเบียร์เด้อ มันจับในกล้องเด้ ได้หยัง มาเอาหยัง ได้ไป โอ้ เอาละติคู่นี้ เท่าใด หลายปานใดครับ โอ้ พ่อเอาอยู่ดอกครับ พ่อเอาอยู่ เออ พ่อเอาอยู่ เออ อ้ายลี่หลายปานใดครับนี่ครับ
เปิดไว้ 22 ครับ
22 ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ราคาเนื้อเนาะพี่เนาะ ราคาเนื้อก็ 22 ครับ นี่ครับ แม่ใหญ่ได้ประมาณปีเท่าใดอ้ายนี่ สองไป
22 ครับ
ครับผม เอาอ้าย
ขายแล้ว
ฝากเบอร์ไว้เนี่ยอ้าย
ขายแล้ว 2,000
เออ
098 ครับ
ครับผม
159 4652 ครับ ห้อยบอยครับ
อ๋อ ไอ้บอย มีอีกบ่อ้าย อยู่ในฟาร์มเฮาแบบนี้
บ่ครับ มีตัวเดียว
มีตัวเดียวเนี่ยเนาะ เอามาเนาะ
แม่นครับ
เอา พี่น้องสนใจยังโทรหาเด้อครับเด้อ นี่ครับ สายเนื้อครับผม เล่ครับ ซาโลเล่ครับ
ได้เงิน
นี่ครับ ย่างไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ดูครับผม แม่ลูกหลายปานใดพ่อ
ฮะ
แม่ลูกบ่นี่
11,000
11,000 ครับผม โอ้ คือเป็นตาซังเด้อพ่อ 11,000 ติพ่อซ้ำนี่
ครับ
มองสิเอาได้หน่อยก็นั่นบ่พ่อ
ก็ต่อได้อยู่
ต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้บ่หลายดอก
ต่อได้บ่หลาย
แม่นครับ เพราะว่ามันน้อยก็เลยบ่ฮ้อง
มันน้อย
ครับ ครับ ก็ต่อได้อยู่
เบิ่งดูครับนี่
ครับ
หมื่นกับ 1,000 เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อีพ่ออยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านกุดพังทุย
โอ้ อยู่บ้านกุดพังทุย แบบนี้ร้อยน้อยๆ จังซี่มีอีกบ่
บ่มีครับ บ่มี
หมดแล้วอันว่านี่
ขายไปแล้ว
มีแค่แม่ลูกนี่มันบ่นี่พ่อ
ครับ ครับ ครับ
หาพี่น้องเฮาอยากแยกแต่ลูกนี่ได้บ่นี่
ได้คือกันครับ
แยกลูกได้อยู่เนาะพ่อ มา
ได้
ย่างๆ มานำผมเนี่ยพ่อ แยกลูกหลายปานใดนี่ ลูกน้อยๆ ซ้ำนี่พ่อ
4,500
4,500 ติซ้ำนี่
ครับ
โอ้
ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง
ครับ ครับ
เบิ่งดูครับ 4,500 เอาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้เนี่ยพ่อ
064
ครับผม
268
ครับ
2596
ครับผม คุณพ่อหยังครับ
พ่อจิตครับ พ่อจิตบ้านพังทุย
เอาพ่อจิตเด้อครับ อีพ่อห้อยจิตครับนี่ครับ เบิ่งดู หมื่นกับ 1,100 ครับพี่น้อง หรืออยากจะแยกแต่ลูก ลูกกะ 4,500 ครับนี่ครับ เป็นลูกแม่ ก็แยกได้คือกันครับผม นี่ครับผม อยู่ในตลาดครับ กะประมาณนี้ครับ ช่วงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้องครับ ไป ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ เบิ่งบรรยากาศอีกครับผม อ้าย คมน้อยๆ นี่เอาไปจังใดครับอ้าย
อ๋อ ไปส่งเมียฝรั่งครับ
โอ้ อ้ายอยู่
เมียฝรั่งเพิ่นสั่ง
อ้ายอยู่แถวใด
ผมอยู่หนองแสงครับ อุดรธานี
หนองแสงอุดรเนาะอ้ายเนาะโอ้
ครับผม
พี่น้องอุดรครับ เบิ่งดูน้อยๆ เฮานี่ล่ะครับผม เบิ่งดูครับ แม่โคม โคมละเท่าใดอ้ายซ้ำนี่
โคมละหมื่นครับ
โคมละหมื่น แม่ลูกน้อยๆ เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้ หาพี่น้องเฮาอยากได้อยากสั่ง อ้ายมีเบอร์โทรบ่
มีครับ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเฮานำแหน่
061
ครับผม
018
ครับ
3498 ครับ
อ้ายหยังเนาะครับ
ฮ้อยต้อมครับ
อ้ายต้อมเด้อ ฮ้อยต้อมเด้อครับเด้อ คนหนองแสงอุดรธานีเฮาครับมื้อนี้
ครับผมครับผม
ขอบคุณอ้ายต้อมหลายๆ
ครับผม
นี่ล่ะ ครับผม เก็บไปหมดเลยแม่นบ่อ้าย
แม่นครับ เอาแต่มินิ มินิมัน
เอาแต่ไซส์มินิไป
ครับ มันจึงเลี้ยงง่าย
โอ้
เมียฝรั่งมันบอกว่าเอาซุมเลี้ยงง่ายๆ กินง่ายๆ นะครับ
กินง่ายๆ เลี้ยงง่าย
ครับ เพิ่นจะไปถิ่มไว้ในสวนเพิ่น
โอ้ รุ่นนี้นะฝนตกมานี่กินหมดครับพี่น้อง
ครับ โอ้ย เลี้ยงง่ายกินง่ายอ้วน เนื้อดีครับ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ อ้ายต้อมครับผม สวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับผม อ้าย สวัสดีครับผม ครับผม เป็นจังใดมื้อนี้มาแต่เช้า
มาแต่เช้า
เอาหยังมาครับผม
ครับ นี่ครับ สองตัวนี้ครับ
โอ้ สองตัวน้อยๆ นี่ติครับนี่
เล่น้อย เล่น้อยอยู่ข้างแม่
เล่น้อยอยู่ข้างแม่ อันนี้เป็นผู้ทั้งสอง
ผู้แม่
ผู้แม่ ผู้ซ้ำนี่ราคาหลายปานใดครับ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่า นี่ครับพี่น้อง ราคา
แม่ 7,000 กว่า ห้องละ 700
โอ้ 7,700 นะครับเนาะ
ต่อรองกันได้จักอยู่ดอก ต่อรองกันได้อยู่
นี่นะครับ อันนี้เป็นผู้น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ตัวนี้เนาะ ผู้น้อย 7,700 ครับพี่น้องครับ ครับ กับอันนี้แม่สาวน้อย
ครับ 7,700
แม่สาวน้อยก็ 7,700 ครับผม กับนั่นเนี่ย อันนั้นเล่เท่าไหร่ครับนี่
ครับ 6,700 ครับ
6,700 เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่
บ่ บ่ครับ แยกแม่ละ
โอ้
แยกแม่แยกลูกแล้ว
โอ้ ตัวใดครับ 7,700 ตัวน้อยนี่เนาะ
6,700 ครับ
6,700 ครับ ตัวนี้ครับผม อุ้ย เบิ่งดูครับพี่น้อง นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าครับ อยู่ตลาดบ้านคำบงทุกวันพุธครับผม ฝากเบอร์เฮาไว้นำแน่ครับผม
065
ครับผม
646
ครับ
065 646 แล้วก็ 8504
อ๋อครับ แล้วก็มื้ออื่นวันพฤหัสเฮาไปทางใด
ศรีธาตุ
ศรีธาตุสามหมอเนาะครับเนาะ อุดรครับผม มื้อนี้อยู่บ้านคำบงครับพี่น้อง เอาฝากพี่น้องเฮาเด้อ หาอยากได้นะครับ ผู้น้อยนี่ครับผม เบิ่งดูครับ เป็นตาซังเด้ครับนี่ 7,000 นะครับ 7,700 หรือจะเป็นแม่สาวน้อยครับ 7,700 คือกันครับ ส่ำนี้ครับ สนใจก็ยังโทรถามครับผม ไปครับ ย่างเข้าไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับ งัวก็หลายอยู่ครับ พี่น้องเฮาก็ช่วงนี้ฝนกำลังตกครับ มีฝนตกครับ ช่วงเช้าของวันที่ 26 ครับ กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม อีพ่อ สวัสดีพ่อ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ได้จังใดมา เป็นจังใดนี่ หลายไปใดนี่พ่อ
อันนี้ 12,000
12,000
แม่น แม่กับลูก
เป็นแม่ลูก โอ้ ราคา 12,000 ครับ
12,000
เดี๋ยว 12,000 ไปเบิ่งนำกันครับ
เออ มา
ลูกได้จักเดือนครับส่ำนี่
ลูกมันได้ ห่วย ทันได้พอเดือนอยู่
ลูกบ่ทันได้พอเดือน
แม่น
โอ้ย ปานเฮี้ยงผาเนาะครับเนาะ
แม่น
ส่ำเฮี้ยงแหละครับนี่ครับ 12,000 ครับ กับตัวใดอีกครับนี่
อันนั้นโคมนั่น นั่น โอ้ ห้อง 29 29,000
โคมใหญ่ๆ เนี่ย
แม่น
ลูกแดงคือแดงคักแท้ ลูกแดง
คักเลย ตัวเมียอย่างดี
ลูกตัวเมีย ลูกของไผครับนี่
ลูกไอ้อันใดล่ะ คือเขาว่าบักใดล่ะ ลืมแล้ว
ลูกแดง
นั่นล่ะ ปานลูกตัวเมียอย่างดี ว่าท่าน
ลูกแม่ครับนี่ครับ 22,000 ใหญ่ๆ นี่ครับ
ครับ
อุ้ย เบิ่งดูครับ ลูกแม่ครับนี่ครับ ราคา 22,000 เลยครับนี่ครับ ความสูง
ผู้ขายเพิ่นให้ 500 ไปลงกันผู้ได้
50 บวกได้ครับผม ลูกตัวแม่ครับผม นี่ครับผม อ่ะ ลูกด้วยลูก นี่ครับ
บ่
โครงสร้างดีครับผม
500 แล้วว่าจะ 11 บางหั่น
พ่อฝากเบอร์เฮาไว้เนี่ย
080
ครับผม
034 2563
โคมหมู่นี่เด้ครับนี่
โคมหมู่นี่ราคาเดียวกันละนี่ 17,500
อ๋อ อ๋อ ครับผม เบิ่งดูครับผม ผู้น้อยเฮาส่ำนี่เท่าไหร่ครับ
8,500 บักเทิงน้อย
8,500 ส่ำนี่ 8,500 ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ
ได้ไปจักโคมไป
บ่ บ่ทันปล่อยจักโคม บ่ทันมาฮอด
เอา โชคๆ หมานๆ ครับผม เท่าไหร่อ้ายนี่ แม่สั้นดิดๆ นี่
นั่นๆ ถามน้องก็ได้ครับ
โอ้
ว่าแล้วนะ
โอ้ เบิ่งดูครับผม 8,000 8,000 ต่อรองกันได้นิดหน่อย ครับ ไปครับ ย่างเบิ่งต่อครับ โอ้ แม่ แม่ดีครับผม คุณแม่เอาจังใดมามื้อนี้ อีแม่มาหลายปานใดตัวนี้
37 แม่ลูก
อ๋อ คู่นี่ 37
แม่น ต่อรองได้
อ๋อ เป็นคู่เนี่ย
แม่น
โอ้ เป็นแม่สาวบ่นี่
แม่สาวเบิด
แม่สาวก็ถืกตัวละหมื่นกว่า
ถืกตัวละหมื่นกว่า
เบิ่งดูครับ แม่สาวงามๆ ครับผม นี่ดูครับผม สาวพอสิรีดนี่ครับ
จ้า
ความสูงก็ 134 35 นะครับ ตัวนี้ก็สูง 136 บวกคือกันครับผม โอ้ ครับผม เบิ่งดูครับผม <laughs> สองตัวนี่ 30 เนาะแม่เนาะ
ฮ้อง 37
ฮ้อง 37
จ้า
ก็ยังคุยได้อยู่
จ้า ต่อรองได้
อ๋อ ครับ คุณแม่อยู่บ้านใด ฝากเบอร์เฮาไว้นำแหน่
อยู่บ้านลาดน้ำเพียง
ครับ
ตำบลสาวัตถี อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
ครับ
เบอร์โทร 083
ครับ
599 5653
คุณแม่หยัง
แม่พ่องค่ะ
แม่พ่อง เบิ่งดูครับ โอ้ย เป็นตาเอาครับนี่ครับผม งามพร้อม
ต่อรองได้หลายอยู่
ต่อรองก็ได้หลายอยู่เนาะแม่เนาะ เนี่ยครับผม คู่ละ 37 ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็จั่งโทรหาคุณแม่พ่องครับนี่ครับ ต่อรองก็ได้หลายอยู่ว่าซั่น คุณแม่บอกเลยครับนี่ครับผม แม่สาวครบเครื่องครับ เครื่องดำ ปลายหูโบดนะครับ แข้งขาดีเลยแหละครับพี่น้อง เอาย่างต่อครับผม คุณพ่อสวัสดีพ่อ ว่าจังใด เอาหยังมา
เอางัวมาสองตัว
สองตัวได้ไปจักตัวไป ขายจัก
ขายตัว
ขายตัวหนึ่งเท่าใดนี่พ่อซ้ำนี่
ตัวนี้ต่ำหมื่นอยู่หน่อยหนึ่ง
ต่ำหมื่นอยู่หน่อยหนึ่ง เอ้า
9,000 กว่า
โอ้ คือราคาคือว่าเป็นตาฟังแท้พ่อ
9,000 กว่าเด้
กว่าหลายปานใด กว่า บ่แม่นกว่าเก้าบ่ไหวเด้
บ่ บ่ฮอด 900 ซ้ำ เดี๋ยวนี้เสีย 8,700
อ๋อ ครับผม <laughs> มาเบิ่งดูพ่อ เป็นตาเอาใส่มอเตอร์ไซค์ไปนำแท้ เออ แม่สาวน้อยครับนี่ครับ
เออ สาวน้อย
8,000 กว่า เจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เออ 8,700
8,700 ครับ ราคาก็ยัง
ฮู้ใช่เด้
เออ ฮู้ติพ่อ ฮู้ แม่เพิ่นไปไสแยกละติ
เที่ยงแม่นั่นแยกมาจากคอกเขาพุ้นละ มากับอ้าย ก็อ้ายก็เลยไปแล้ว
โอ้ ครับ คุณพ่ออยู่บ้านใด
บ้านสำโรง
โอ้ ครับ เอามาตัวหนึ่ง เอามาสอง แต่ไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายตัวหนึ่งแล้ว
ครับ เอาพ่อมีเบอร์โทรบ่ หาพี่น้องเฮาอยากได้
062
ครับ
193
ครับผม
4934
อยู่ในคอกเฮาแบบนี้มีอีกบ่พ่อ
มีแม่ลูกเด้ มีแม่ลูก
อ๋อ มีแม่ลูกอยู่บ่ครับ
มีแม่ลูก
ราคาช่วงนี้เป็นจังไดพ่อ บอกพี่น้องเฮาดู ราคางัวควายช่วง
ราคางัวระยะนี้ปรากฏว่าบ่ขึ้นไปไส อยากมีลงจักหน่อยซ้ำ ถอยลงหน่อยแล้ว
ครับผม
แต่ก่อนเคยได้ขายหมื่นอยู่เด้
ซ้ำนี่ละ ราคาหมื่นละติพ่อ แต่กี้เนาะ
ได้ยานหนึ่งได้หมื่นอยู่ ยานเงินหมื่นออกล่ะ
แต่ซุมื้อนี่ฝืดนั่นบ่พ่อ
ซุมื้อนี่ฝืดปานแก้ไม้ทั้งปลาย
โอ้ย ครับผม เอาจังซี่ล่ะครับผม พี่น้องเฮา
มีผู้อันมาซื้อแม่ ชาวบ้านบ่มาซื้อ มีตั้งแต่คนมาซื้อไปหาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังไป
พี่น้องเฮาบ่ซื้อไปเลี้ยง
บ่ขาย มีคนเลี้ยงงัว ก็เลยแยกเนาะ
หว่าง 60 นี่ได้บ่นี่พ่อ
บ่
60 ไปบ่ได้เลย
ให้ 70 80 แล้วผมขาย
โอ้ ส่ำนี้ก็ 70 80 แล้ว เอา พี่น้องสนใจยังโทรหาครับพ่อ ขอบคุณหลายๆ พ่อ
ครับ ครับ
โชคๆ หมานๆ เด้อพ่อเด้อ เอา ไปต่อเด้อพ่อ
ครับ ครับ
เอาอีพ่อครับผม อีพ่อเห็นกล้องบ่ได้ ส่งย่านบ่เว้ย เอ้ย อีพ่อ เอ้ย ถือป๋องเบียร์เด้อ มันจับในกล้องเด้ ได้หยัง มาเอาหยัง ได้ไป โอ้ เอาละติคู่นี้ เท่าใด หลายปานใดครับ โอ้ พอเอาอยู่ดอกครับ พอเอาอยู่ เออ พอเอาอยู่ เออ
ไปทางไหนมาทางใด อยู่ที่
โอ้ย กะมาเล่น มาเยี่ยมมายามพี่น้องเฮาทางบ้านคำบงนี่แหละครับ ตำบลสะอาด
ไปอยู่ไสก็ว่างช่วงว่างหัน
ไปอยู่ไสติ
ไปอยู่ไส โอ้ ไปเมืองนอกติ
ไปติดลมแล้ง
<laughs>
ติดลมแล้งแล้วบ่ ไปบ่มาทางใดครับ
ไปบ่มา
งัวควายเฮาเป็นจังใดอีพ่อ
โอ้ย ก็เป็นจังซี่แล้วดิ ยาวๆ อยู่จังซี่แล้ว คนตำกันอยู่จังซี่แล้ว
โอ้ย
มันเป็นเพราะเหตุหยัง มันเป็นเพราะเหตุหยัง
ครับผม
รายละเอียดมันคือยังบ่เพิ่มบ่เติมให้แน่ มันสิตายเลยเด้เนี่ย เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นี่
หาพี่น้องเฮาสิมาซื้อก็ยากเนาะพ่อเนาะ
มันบ่มีฮอดผู้ซื้อผู้แล้ว บ่ว่าแต่หาแล้ว จังซี่เราเห็นบ่ยืนเบิ่งกันอยู่นี่
ครับ
มันมีผู้ซื้อผู้ขายกันนี่ มันเป็นจังไดตลาดเนี่ย ตามไปหลายๆ หม่องมา มันเป็นจังได
งัวควายเฮาก็บ่ขยับเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ หม่อง ราคาจังไปถ่ายอยู่ซุหม่องซุหม่องมันเป็นจังได คือหม่องนี้บ่
ก็บ่ขยับคือกันล่ะพ่อ
นั่นน่ะ ค่อย จังซั่นแล้ว
ค่อยค่อย
จูงอ้อมกันอยู่จังซี่แล้ว
ก็สิขึ้นเนาะ พี่น้องฮ้อยเฮาก็ว่าไปก็คือไปซื่อๆ
มันบ่แม่นนายฮ้อย
เออ
มันเป็นเฒ่าแก่
เป็นเฒ่าแก่
เออ คือแก่มาแล้วก็แก่ไป เออ มันเป็นเฒ่าแก่แล้ว
เฒ่าแก่ใหญ่แล้ว
บ่ได้เป็นนายฮ้อย เออ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากซื้อ อยากได้ อยากเลี้ยง บัดนี้ถืก ถืกพอซื้อ
ครับ
อันที่ซื้อช่วงนี้ก็เอาใกล้แล้วล่ะ ฝนก็ตกลงมาแน่แล้ว ก็สิมีหญ้า มี
พอสิมีหญ้าเนาะพ่อเนาะ
แม่น เอาไปเก็บไว้แน่ เพราะว่ามันถืก คันมันถืกก็ซื้อ อย่าไปซื้อแต่ยามมันแพง
ครับ
คันยามมันแพง คันมันลง มันลงขาดราคาหลาย
ครับ อย่างเช่นแม่ลูกก็หมื่น
หมื่นหน่อยๆ
หมื่นหน่อยๆ ก็มีนะครับ
หมื่นพันก็มี
หมื่นปลายก็งามพร้อม
งามพร้อม เรียกเอาเลย
ครับ
แต่ว่าก็น่าเลี้ยง น่าเอาไปไว้แล้วล่ะ
ครับ
หาเจียมันก็เตือไปเตะขึ้นมาจักหน่อย เนาะ
ครับผม
มันก็เอาแน่นอนบ่ได้แหละ
ครับ
ควายงามกับราคามันก็ยังอยู่ทรงตัว
ครับผม
คันควายบ่งามมันก็เป็นควายเนื้อ
ควายงามก็ยังคงงามคือเก่า
งามคือเก่าคนงามก็งามคือเก่า
ครับผม ครับ คนสวยก็สวยคือเก่า
คนสวยก็สวยคือเก่า
<laughs> เอา มื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเล่นตลาด มาเยี่ยมมายามลูกหลาน
เบิ่งเอาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งนำแน่ว่ามันเป็นจังได
เอา มื้อนี้สิเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องทางช่องเฮานำว่าบรรยากาศงัวควายช่วงนี้มันเป็นจังไดนะครับ
มื้อนี้คนหลาย
มื้อนี้คนหลาย
เออ แต่ว่างัวควายก็ถือว่าธรรมดา แต่ว่าคนหลายอีหลีมื้อนี้
เออ ครับผม
มื้อนี้หลายอีหลี
คนเข้ามาหลายครับ
คนเข้ามาหลาย จังซี่แล้วเห็นบ่
ส่วนมากสิมาหาสายเนื้อไปนำเนาะพ่อเนาะ หลายเนาะ
เดี๋ยวนี้สิมาหาสายเนื้อ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็สิเป็นการเป็นงานเป็นบุญเป็นหยังนี่แหละ
ครับผม หาเตรียมไว้
หาเตรียมไว้
เอาพ่อ
ช่วงถ้าถามแล้วก็มีแต่ว่าสิมาเอาไปใช้งานนั่นแหละ มันถืก
มันถืก
คันว่าหมูจังซี่ก็สิมันเปลืองเครื่องปรุงหลายโพดคันงัวกับควายก็สิมีบักพริกข้าวคั่วกับบักแตงถุงหนึ่งก็แล้ว
โอ้ ครับ
ครับ แล้ว คันหมูนี่ก็จักว่าหอมน้อยหอมใหญ่ จักว่าน้ำมันพืชก็ได้ซื้อ
ครับผม เอาจังซั่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ยังพ้อกันครับผม ครับผม คุณพ่อ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นน้ำจากมือ
เออ ครับพ่อ
กิน
สไตล์เดียวว่าเจ้าว่า
อ้ายสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ ครับ ลูกไผนี่อ้ายนี่
ลูกเงินอุทัยครับ
เงินอุทัยครับผม
ครับ
ป๊าดโธ่ครับ มันคือหล่อ มันคืองามแท้
กบาลใหญ่ๆ เขาใหญ่
ๆ เบิ่งดูครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งขา
กระดูกใหญ่ๆ เบิ่งขาหน้าครับ
แข้งเบิ่งขาครับ
ครับ ป๊าด ปานหลักจวน
เบิ่งท้ายครับผมพี่น้อง
ครับ
ได้จักปีครับซ้ำนี่อ้าย พอปีไป
ยังบ่พอปีครับ
ยังบ่ทันได้เข้าปีเด้ครับนี่ครับ
ผมก็ได้ 10 เดือนครับ
ควาย 10 เดือนครับผม
ครับ
โอ้ แข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ
ใหญ่ครับ
เล็บกะลา เอาอ้ายเปิดไว้หลายปานใดบอกพี่น้องเฮาดูนี่
เปิดไว้ 30,000 ครับ
30,000 ครับพี่น้อง
ครับ
คันแม่นช่วง
ขายตามยุคตามสมัย
คันแม่นช่วงเป็นควายแล่นๆ นี่ราคานี่ได้บ่อ้ายซ้ำนี่
โอ้ย บ่หลุดแสน
ครับ เบิ่งดูครับ
แสน 200,000 พู้นแหล้ว
เบิ่งท้ายครับ
ขายตามสมัย
ความสูงหลายปานใดนี่อ้าย
บ่ได้วัดเบิ่งครับ
ร้อยก็ประมาณ
มันสิ 130 120 เท่าไหร่ซ้ำเนี่ย
28 29 ได้อยู่ดอกครับ ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม บ่ถึง 130 ก็เหลือหน่อยครับพี่น้องครับ
ครับ
หน้าตาหล่อเหลาเลยครับ
หน้าตาหล่อเหลากระดูกใหญ่
โอ้ แข้งขาใหญ่ครับ โครงสร้างดี เขาใหญ่
หนังหนา เปียกหนา
ลูกเงินอุทัย ใบหลอดครบน้อยเนาะ
ครบครับ
อุ้ยครับ พี่น้องเฮาอยากได้ไปคุ้มฝูงครับ
ครับ
นี่ครับ ลูกเงินอุทัย อายุเพิ่นได้
10 เดือนครับ
10 เดือนครับผม ใบเกิดใบหยังมีครับพี่น้องนะครับ อ้ายเอามาจักตัวมื้อนี้
เอามาสองตัว ขายตัวหนึ่งแล้วครับ
ขายตัวหนึ่ง เหลือตัวเดียว
ขายควายเนี่ย
รอๆ ครับนี่ครับ เบิ่งดูครับ แข้งขาแต่ว่าก็โครงสร้างดีแต่ว่าก็มีจ่อยธรรมดาครับช่วงนี้
ครับ ครับ
บ่ค่อยมีหญ้าบ่อ้าย
แม่นแม่น
ครับ
บ่ค่อยมีหญ้าแล้วก็บ่มักนอนน้ำ
โอ้ ครับผม เอาหาพี่น้องเฮาสนใจเด้อครับ
ครับ
หาพี่น้องเฮาอยากไปเบิ่งนี่อยู่แถวใดนี่อ้าย
อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ
ครับผม
บ้านโคกสว่าง ตำบลโคกสูง
ครับ
อำเภออุบลรัตน์
จังหวัดขอนแก่นเฮาหน่อยเนาะ
ขอนแก่นเฮานี่ล่ะ
เอา
เบอร์โทร 081 ครับ 047 6083 ครับ สท.สงวน ไปเลยครับ
หาพี่น้องเฮาอยากให้ไปส่งทางชลบุรีไปจั่งใดล่ะอ้าย
ไปครับ
ไปอยู่เนาะ
ไป
ไปไกลก็ได้
ไกลก็ได้ สิจ้างรถให้
อ๋อครับ มีสไลด์ไปให้อยู่เนาะ
มีครับ
ครับ เอา มีบริการทุกอย่างด้วยเนาะ
มีทุกอย่าง
เอาพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อครับ ทางไกล ครับ ทางไกลพี่น้อง FC อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
หรือบ่ว่าสิเป็นอยู่ทางชลบุรีทางไกลก็บ่ต้องห่วงครับ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ในสนามวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ อยู่ ตำบลสะอาดครับ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้องครับ
เป็นตะเกิดครับ
งามครับผม ตัวนี้ครับผม เป็นพ่อพันธุ์
แต่งก็ได้
ได้สบายครับ ลูกเงินอุทัยครับพี่น้อง ใบหลอดอีหยังมีครบครับ ถ้าพี่น้องเฮาสนใจก็จั่งเข้ามาโทรสอบถามเบิ่งกับอ้ายสงวนเลยครับเด้อ ครับ
ผมว่าไว้ 30,000 ครับ
ราคา 30,000 ครับพี่น้องครับ ถ้าสนใจก็ยังโทรหากันได้ครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับอ้ายสงวนครับ
ครับ สวัสดี
ครับ สวัสดีครับผม โชคๆ หมานๆ ครับผม
ครับ